อ่าท่านผู้ชมครับเวลาไปธนาคารไปฝากเงินเนี่ยเดี๋ยวนี้เราต้องดูสลิปฝากเงินก็ต้องดูว่าไอ้ตัวเลขมันตรงกันหรือเปล่า
ค่ะ
ปรากฏว่าที่ชัยนาทเนี่ยมีผู้ชายท่านหนึ่งเอาเงินไปฝาก
อืม
แปดหมื่น
ค่ะ
นะฮะก็ย้ำว่า แปดหมื่น ก็เขียนใบฝากว่า แปดหมื่นแต่ปรากฏว่าพอปริ้นใบฝากออกมากลับไปบ้านไปดูอ้าวปรากฏมีแค่
อืม
สี่หมื่น ฮะ
อ้าว ทำไมเป็นอย่างงี้ล่ะคะ
หายไปไหนอีกสี่หมื่น นะครับ
อืม
คุณที่ว่านี่ก็คือคุณวชิระอริยะพงศ์กรอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะฮะเขาก็นำหลักฐานการฝากเงินเข้าบัญชีเนี่ยนะฮะของธนาคารแห่งหนึ่งในอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทนะครับไปร้องทุกข์กับนักข่าวข่าวสดนะฮะเล่าให้ฟังนะครับบอกว่า ยี่สิบเจ็ด เมษายนฮะตัวเองเนี่ยเป็นพนักงานจำหน่ายอาหารสัตว์ได้รับมอบหมายจากนายจ้างให้เอาเงิน แปดหมื่น บาทไปเข้าบัญชีธนาคารตามปกติตัวเองก็นับเงินต่อหน้านายจ้างว่าครบนะฮะมีทั้งแบงค์พันทั้งแบงค์ห้าร้อยก็เอาเงินเนี่ยยัดใส่กระเป๋ากางเกงไปธนาคารไปเขียนใบนำฝากจำนวน แปดหมื่น บาทนะครับแล้วก็ส่งให้พนักงานเนี่ยทำการตรวจนับและก็ออกสลิปรายการรับฝากให้โดยที่ตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้ไปดูรายละเอียดในสลิปอันนั้น
ค่ะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
จนกระทั่งผ่านไปสองวันนะนายจ้างเนี่ยเขาเอาเงินสดไปเข้าบัญชีจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทแต่ว่าเจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ยลงรายการรับเงินเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท
อืม
ศูนย์มันหายไปตัวหนึ่ง
เสียหายนะ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพนักงานธนาคารก็ยอมรับผิดนะฮะแล้วก็แก้รายการนายจ้างเองเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันชักไม่มั่นใจแล้วเลยเอาเอกสารรับฝากของงวดก่อนก็คือยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
เมษายนที่ให้คุณวชิระเนี่ยไปฝากมาดูปรากฏในเอกสารเนี่ยเขียนไว้เพียงแค่
อืม
สี่หมื่น บาท
อืม
เท่ากับเงินเนี่ยหายไป สี่หมื่น ฮะก็เลยถามไปที่ธนาคารนะครับธนาคารก็ยืนยันว่าวันนั้นนับเงินได้แค่ สี่หมื่น
อ้าว
ไม่ได้รับ แปดหมื่น นะรับแค่ สี่หมื่น ก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูฮะเป็นการยืนยันนะครับคุณวชิระบอกว่าตัวเองก็เลยตกอยู่ในฐานะว่ายักยอกเงินนายจ้างแต่จากกล้องวงจรปิดท่านผู้ชมสังเกตฮะดูไปพร้อมๆนะฮะเขาบอกว่าเขาให้เงินเจ้าหน้าที่ธนาคารไปแล้วเจ้าหน้าที่แยกเงินออกเป็นสองส่วนเอาไปนับส่วนหนึ่งเห็นไหมฮะอีกส่วนหนึ่งไม่ได้นับ
อืม อา ค่ะ
หยิบลงเก๊ะไปเลยนี่คือภาพที่วงจรปิดจับไว้และคุณวชิระเนี่ยเขาบอกเอ๊ะมันแปลกๆส่งเงินไปให้ก็ควรจะนับทั้งก้อนเวลาเอาเข้าเครื่องนับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่นี่เหมือนพนักงานแบ่งเป็นสองก้อนก้อนหนึ่งเอาไปนับเห็นไหมฮะขวามือ
ค่ะอืม
อีกก้อนหนึ่งเนี่ยอยู่บนโต๊ะ
ค่ะ มือซ้าย
อ่าแล้วก็หยิบเข้าไปเลยโดยที่ไม่ได้นับก้อนนั้น
อืม
เขาเลยบอกว่าเอ๊ะมันแปลกใจตรงนี้แหละอยากจะให้ตำรวจเนี่ยไปตรวจภาพวงจรปิดมุมอื่นๆหน่อยเพื่อพิสูจน์ข้อสงสัยไม่ฉะนั้นตัวเองเนี่ยจะติดคุกด้วย
อืม ค่ะ
เพราะถือว่าเป็นคนโดนถือว่าเป็นคนโกง
อา
แล้วก็นายจ้างก็จะคงจะต้องไล่ออก
ค่ะ
นะไปฟังเสียงคุณวชิระดูฮะ
นี้เนี่ยเราเรากล้าสาบานใช่ไหมว่าเราไม่ได้เงินเอาเงินออกจากปึก
กล้าสาบานครับ
อืม
ไม่เป็นไรกัน
เราส่งเราส่งเขาให้เขาทั้งปึกจริง
ใช่ครับ ผมก็ใส่กระเป๋ากางเกงตัวเนี้ยไป ไปถึงผมก็ล้วงออกก็วางหน้าเคาน์เตอร์ แล้วเขาก็ confirm ถามให้ผมเขียนสลิปทุกอย่าง ว่าแปดหมื่นใช่ไหมผมก็ว่าแปดหมื่นครับ
ให้เราไปสาบานที่ไหนก็ได้
ได้ครับ
อืม ตัวนายจ้างนะฮะนายจ้างคุณสุนีอูเพชรอายุห้าสิบสี่ปีนายจ้างของคุณวชิระเนี่ยนะครับก็บอกว่า นี่เรื่องนี้ผ่านมาสองเดือนแล้วนะฮะ
ค่ะ
ยังไม่มีความชัดเจนจากทางธนาคาร
อืม
ตัวเองก็เลยไม่ไว้ใจการทำงานของพนักงานธนาคารเพราะว่ายอดเงินที่หายไปเนี่ยมันก็ยังไม่ถูกตรวจสอบหาข้อพิสูจน์อย่างจริงจังว่าหายไปได้อย่างไร
อืม
ทำให้เงินยังไม่ได้กลับมา แล้วพฤติกรรมของพนักงานคนนั้นเนี่ยที่รับเงินมีการแยกเงินเป็นสองก้อนแต่นับเงินเพียงก้อนเดียวถูกต้องหรือเปล่าซึ่งปัจจุบันพนักงานคนนั้นก็ยังคงทำงานอยู่ปกติ
อืม
ไปฟังเสียงของคุณสุนีดูฮะ
ทั่วไปพี่ว่าเชื่อว่าร้อยร้อยสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่ดูคีย์ข้างบนน่ะ
อืม
เขาจะมีคีย์ตัวคีย์ข้างบนอีกว่ากี่หมื่นพี่ก็ดูที่ว่าลูกน้องเราเขียนว่าโอเคครบแปดหมื่นที่มันเอาไปแต่ไม่ได้ดูคีย์ข้างบนกับดูว่ายอดเงินในกระแสรายวันเราเหลือเท่าไหร่
ใช่
แล้ว อีกวันหนึ่งพี่ไปแบงก์เอง พี่ไปแบงก์เองพี่ก็ถือเงินไปหนึ่งแสนกับหนึ่งหมื่นบาทพี่บอกเอาเงินมาเข้าหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นค่ะแล้วผู้การก็มานั่งคุยกับพี่พี่ก็คุยกับผู้การถ้าเดี๋ยวเด็กมาบอกพี่สายเซ็นเซ็นหน่อยค่ะเด็กเขียนผิด เขียนเข้าเป็นหมื่นหนึ่งพัน
อืม
ว่างี้เนาะพี่บอกไม่เป็นไรพี่เป็นคนง่ายๆก็เซ็นให้ก็ให้เขาแก้ไขรายการอันเนี้ยนะพอแก้ไขรายการเสร็จพี่เขาก็ทำรายการให้พี่แล้วก็ทำเอามาให้พี่พี่ก็ดูสลิปอีกโอเคแก้ใหม่แล้วเป็นแสนหนึ่งหมื่น กลับมาบ้าน ทีนี้สักพักหนึ่งแบงค์โทรมาอันนี้คือจุดที่พี่พี่ต้องตรวจสอบของพี่ไงไม่เชื่อใจแบงค์แล้วอะ แบงค์โทรมาบอกพี่สายเด็กเข้าผิด
อ่า
เข้าให้พี่แค่หมื่นหนึ่งพันเดี๋ยวหนูเอาเข้าอีกเก้าหมื่น เก้าพันนะเออเก้าหมื่นเก้าพันนะพี่บอกอ้าวเหรอพี่ไม่ได้ดูพี่ก็ดูแต่ตรงที่เขียนให้พี่คีย์ข้างบนไม่ได้ดูก็มาดูคีย์ข้างบนคีย์แค่หมื่นหนึ่งพัน
อืม
เออเรื่องนี้นะเสร็จแล้วพอเสร็จปุ๊บ พี่ก็เอาแล้วว่าเฮ้ยข้าก็ดูแต่ตรงนี้แล้วมันผิดบ้างไหมก็เลยไล่ดูก็มาเจอวันนี้เลยไง
อืมก็ไปเจอยอดแปดหมื่นอีก
แบงค์แบงค์ตอนเย็นที่จริงอ่ะคนตรวจสอบต้องมีนะน้อง
ครับ
เช่นอย่างก็พอปิดแบงค์ปุ๊บเขาจะต้องตรวจสลิปว่าเงินเข้าเท่าไหร่
อืม
ลงตรงไหมแล้วเขาก็เขียนแปดหมื่นทนโทษไม่มีรายการแก้ไขอะคุณผ่านไปได้ยังไงพนักงานอะ
อืม
คุณประมาทขนาดนี้แล้วใครจะเชื่อถือแบงค์อะ
อืมนี่ฮะคุณสุนีบอกว่ากรณีคุณวชิระที่ให้เอาเงินไปฝากเนี่ยก็ทำแบบนี้ประจำหลายครั้งยอดเงินมากกว่านี้อีก
ค่ะ อืม
ก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้อยากให้ตำรวจและธนาคารเร่งพิสูจน์หน่อยว่าพนักงานธนาคารทุจริตหรือลูกน้องของตัวเองยักยอกเพื่อจะให้เกิดความกระจ่างและบุคคลที่เกี่ยวข้องก็จะได้พ้นมลทินคนกระทำผิดก็ต้องได้รับโทษเพราะถ้าลูกน้องวชิระผิดก็จะไม่เอาไว้
ค่ะ
แต่ถ้าหากพนักงานของธนาคารผิดก็ต้องลงโทษเช่นเดียวกัน
อืม
ผู้สื่อข่าวเนี่ยนะครับพยายามสอบถามเรื่องนี้ไปยังธนาคารที่เกิดเหตุนะครับก็ได้รับคำตอบนะครับว่าเรื่องนี้ ถูกนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการประจำสำนักงานใหญ่อยู่ยังไม่มีมติออกมาว่าจะดำเนินการอย่างไรเดี๋ยวรอคำสั่งอยู่แต่ถ้าดูจากภาพวงจรปิด อันนี้ก็แบบไม่ได้เข้าข้างใครกันนะฮะ
ค่ะ
ภาพวงจรปิดเนี่ยมันก็ยังคง คลุมเครืออยู่ว่าเงินที่เขารับมาเนี่ย เนี่ยจากผู้เสียหายที่เอาไปฝากเนี่ยคุณวชิระ แปดหมื่น บาท พนักงานแบ่งออกไปนับ นี่ฮะ แล้วก็ใส่เก๊ะแต่อีกครึ่งหนึ่งที่แบ่งเอาไว้เนี่ยไม่ได้ถูกเอาไปนับด้วย
อืม
แต่ใส่เก๊ะไปเลย ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะเขานับไว้แล้วมือเปล่าหรือเปล่า หรือไม่ได้นับ
อืม
เออ
แหมพูดยากนะคะ
นี่ฮะ พูดยากจริงเหตุการณ์แบบนี้เดี๋ยวรอการตรวจสอบด้วยนะฮะของทางธนาคารเขาด้วยนะเพราะภาพมันค่อนข้างชัดเจนนะฮะ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ